สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับรูปเหมือนใบโพธิ์ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกันนะครับสำหรับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับเนื้อนวะโลหะด้วยกันนะครับเนื้อนวะโลหะจะสร้างด้วยกัน 7,000 องค์นะครับแต่มีโค้ดต่อกำกับ2รูปแบบด้วยกันนะครับเพราะว่า ในการปลุกเสกเนี่ยปลุกเสกพร้อมกันก็จริงนะครับแต่การออกให้เช่าบูชามีการออกทั้งวัดถ้ำสิงโตทองแล้วก็ออกทั้งวัดประดู่ฉิมพีนะครับองค์นี้จะให้ออกเช่าบูชาที่วัดถ้ำสิงโตทองจะเป็นโค้ดนะตัวนี้นะครับ แต่จำนวนการจัดสร้างรวมกันทั้งหมด 7,000 องค์นะครับ นี่แบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นรูปเหมือนแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะ ปตลอดข้างหลังเขียนหลวงปู่โต๊ะอย่างนี้นะครับส่วนอีกองค์หนึ่งก็จะออกวัดประดู่ฉิมพีก็จะเป็นโค้ดลักษณะแบบนี้นะ แต่จะมีความพิเศษนอกเหนือจากเมื่อสักครู่นี้ก็จะคือ ต่อโค้ดดาวที่ใต้ฐานอีก1ตัวนะครับเป็นการต่อของตัว2ตัวด้วยกันนะครับ แต่พิมพ์ทรงการปลุกเสก วันณพระเหมือนกันทุกประการปลุกเสกในวาระเดียวกันทุกประการรวมกัน 7,000 องค์นะครับหากใครมีแบบนี้ส่งมาขายกิมตลาดพลูได้ยินดีรับเช่าตลอด 24 ชั่วโมงส่วนวันนี้ผมกิมตลาดพลูขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ